สวัสดีครับลูกค้าทุกท่านผมบุ๊กและทีมงานร้านยางเจริญรุ่งเรืองยินดีต้อนรับนะครับวันนี้ลูกค้า BYD ATTO สาม เพิ่งออกรถใหม่ป้ายแดงมานะครับเข้ารับบริการเปลี่ยนสปริง YSS Comfort Series นะครับที่ร้านยางเจริญรุ่งเรืองเหมือนเดิมนะครับอย่างที่เขาเรารู้กันนะครับ หลายๆท่านนะครับ ออกรถมาใช้งานได้นะครับก็รู้สึกด้านท้ายกระเด้งกระโดดนะครับผมลูกค้าเลือกใช้ตัวนี้เลยครับ YSS Comfort Series Spring นะครับติดตั้งใช้งานกับโช้คอัพเดิมนะครับเนื่องจากโช้คอัพของเรายังใหม่อยู่นะครับยังใช้งานได้ดียังไม่เสื่อมนะครับติดตั้งสปริงชุดนี้เพื่ออัปเกรดช่วงล่างให้การทำงานของโช้คและสปริงครับเข้ากันได้ดีลดอาการเด้งส่ายย้วยส่ายด้านท้ายนะครับที่เป็นสาเหตุของการอาการเมารถเนาะ ตัวนี้นะครับสปริงจะมีขดค่อนข้างใหญ่ขึ้นนะครับทำให้การทำงานของช่วงล่างเนี่ยเนียนขึ้นดีขึ้นนะครับผมพร้อมบริการติดตั้ง setup นะครับครบจบในที่เดียวที่ร้านยางเจริญรุ่งเรืองนะครับสำหรับพี่ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับใช้งาน BYD ATTO สาม อยู่อยากเข้ารับบริการอัปเกรดช่วงล่างเรียนเชิญได้ที่ร้านยางเจริญรุ่งเรืองนะครับ ศูนย์ แปด หก ห้า หก เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า ผมบุ๊กและทีมงานยินดีต้อนรับนะครับผมสวัสดีครับ